หลังจากที่เราได้รู้จักและไปย้อนรอยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของแก๊ง call center ว่ามีที่มาอย่างไรแล้วเขาปรับเปลี่ยนรูปแบบในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนอย่างไรแล้วบ้าง มาในช่วงนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะคะว่าถ้าเกิดเราต้องการป้องกันตนเองให้รอดปลอดภัยไม่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้ เราควรต้องมีวิธีการในการป้องกันตนเองแบบไหน ไปติดตามพร้อมๆกันกับพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมในโลกออนไลน์ในทางเทคโนโลยีว่าเขาใช้วิธีอะไรบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทราบว่าปัจจุบันเนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาละวาดด้วยวิธีอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ถ้าแบบเป็นเรื่องท้าทายนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยรู้เท่าทันเหมือนสมัยก่อนเนี่ย แก๊งตกทองใช่ไหมครับอยู่ๆเมื่อกี้มีคนมาสะกิดเราพี่ทำทองตกเดี๋ยวเราแบ่งกันคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเอาไปแล้ว มันเอาในที่นี้คือทุกคนรู้หมดแล้วเฮ้ยมุกนี้จบ วันหนึ่งเนี่ย call center อาจจะเป็นมุกโบราณก็ได้ แต่ณวันนี้เนี่ยมันเป็นมุกที่ยังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ประชาชนนะครับถ้าเรารู้เท่าทันผมเชื่อว่า ว่าจะหลอกด้วยวิธีอะไรทำให้เราตกใจยังไง เราก็จะรู้อ๋อฉันเพิ่งดูข่าวเนี่ยข่าวช่อง TNN เขาเพิ่งเตือนเมื่อวันก่อนเนี่ยเรื่องนี้นี่นะแล้วก็รีบวางโทรศัพท์เลย แต่ถ้าไม่รู้เนี่ยตกใจแน่นอนอยู่ๆจะมาเหมือนพูดง่ายเหมือนยัดข้อหาใส่กันว่าคุณไปทำความผิดรุนแรง เป็นใครก็ตกใจนะครับแล้วก็อย่างที่บอกจิตวิทยา พอตกใจก็พยายาม defend ตัวเองพยายามแสดงความสุดใจเขาให้ทำอะไรมาทำหมดโดยเฉพาะการโอนเงินครับ อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่อง call center อาจจะเป็นเรื่องการหลอกลวงใน scam อย่างอื่นในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น romance scam ที่เรารู้จักกันดีในชื่อภาษาไทยว่าหลอกรักออนไลน์อันนี้เป็นชาวผิวสี นะครับเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกทางไนจีเรียนที่จะมาสร้างโปรไฟล์หลอกลวงให้เป็นฝรั่งหน้าตาดีๆมาหลอกจีบคนไทยแล้วก็ใช้มุกเพื่อที่จะดูดเงินออกจากเหยื่อนะครับอีกอันหนึ่งคือ hybrid scam หรือหลอกรักชวนลงทุน อันนี้เป็นชาวจีนแผ่นดินใหญ่เป็นคนคิดค้นก็เริ่มจากความรักเหมือนกันก็คือพูดคุยให้เหยื่อเนี่ยเกิดความรักจากนั้นเนี่ยก็ชวนลงทุนส่งแอปพลิเคชันส่งลิงก์ไปให้เล่น ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง เทรดค่าเงินนะครับโดยเฉพาะสกุลเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีอะไรต่างๆนะครับพอได้เงินแล้วเอาเงินออกจากระบบไม่ได้ ต้องเสียเงินสดจริงๆมาให้เขาก่อน แล้วถึงจะเอาเงินสดออกได้ ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะปอท.นะครับยังมีบช.สอท.หรือกองบัญชาการตำรวจ สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนี่ก็เป็นหน่วยที่ดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องเกี่ยวข้องอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเหมือนกันอย่างไรก็ดีนะครับตอนนี้เนื่องจากเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวไปไกลเรามีการ รับแจ้งความผ่าน เว็บไซต์นะครับคือการแจ้งความออนไลน์นั่นเองก็สามารถกระทำได้นะครับโดยมีสายด่วน1441นะครับของบช.สอท.ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากการจากดำริของท่านผู้การแห่งชาติในการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนเนื่องจากตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมีสมาร์ทโฟนมี สื่อสังคมออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยทางสำนักงานแห่งชาตินะครับก็พยายามอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในการแจ้งความครับ มันเป็นเรื่องที่ท้าทายนะแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะมันเป็นอาชญากรรมเทคโนโลยี เมื่อก่อนเนี่ยนะครับโอกาสที่เราจะถูกประทุษร้ายเนี่ยนะครับเราต้องไปเดินในที่เปลี่ยวเราต้องลืมล็อกประตูบ้านหรือเราขับรถไปแล้วเราไม่ล็อกรถแต่ปัจจุบันเนี่ย โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันอยู่ในมือของประชาชน นะครับโอกาสที่จะถูกประทุษร้ายโอกาสที่จะถูกหลอกลวง โอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมในโลกออนไลน์เนี่ยมันอยู่ในมือเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นการถูกแฮ็ก ไม่ว่าจะเป็นการถูกหลอกลวงในเรื่องต่างๆหลอกลวงในโลกออนไลน์มีเยอะมากหรือแม้กระทั่ง ข่าวปลอมที่ส่งกันมาเราตกเป็นเหยื่อได้ตลอดครับเราถูกแฮ็กได้เราถูกตกเป็นเหยื่อของการฉ้อโกงได้ เราถูกเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเผยแพร่ข่าวปลอมเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสมันมากขึ้นจะทำไงให้โอกาสเนี่ยมัน น้อยลงไปหรือเท่ากับศูนย์ ส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องประชาชนต้องรู้เท่าทัน ในเรื่องการป้องกันตัวเองซึ่งหลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ก็พยายามที่จะแจ้งเตือนภัยนะครับที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องติดตามข่าวเรื่องนี้แต่ในส่วนของการปราบปรามยืนยันอีกครั้งนะครับว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในภายใต้สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทำอย่างเข้มข้นอยู่แล้วครับ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ